นี่ก็ช่างทำการติดตั้ง พวงมาลัย ตัวนี้ใช้ของพวงมาลัยแท้ของตัว จี อาร์ Sport เนาะอ่าถ้า ใครอยาก เวลาเวลาเราจะดู ตัวแท้ของระหว่าง Revo กับตัว ตัว จี อาร์ เนี่ยที่ที่มันไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกันตรงตัว U เนาะส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันตัว U ถ้า ถ้าสีเทาๆแบบนี้มันมันจะออกเป็นของ ของ Fortuner ตัว จี อาร์ อ่าแต่ว่าถ้า ถ้าตัว U ตรงเนี้ยเป็นเป็นสีดำอ่ะมันจะเป็นของของของ Revo โดยตรงอ่านี่แบบนี้ รอเดิมอันเก่า พาไปดูวงเก่าอันนี้วงเก่าเขาจะเรียกว่า งาน พี ยู อันนี้เขาเรียกงาน พี ยู เนาะเออมันมันจะ เป็นแบบนี้มามันจะแข็งกว่าเนาะเวลาเราเวลาเราจับหรือว่าสัมผัสเนี่ยของใครที่ พี่ๆที่ใช้อยู่เนาะรู้ว่าใน ถึงในตัว Fortuner ตัว S อ่ะก็ ก็จะแข็งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ผิดข้าง เวลาใส่ใส่ตัวใหม่เข้าไป นี่ เห็นไหมตัวนี้ หนังหนังแท้ได้ได้แดงนี่ ถ้าใครเจองาน จี อาร์ มันจะเป็นแบบนี้เลยเนาะถ้าติดรถมาจากศูนย์เนาะเวลาออกมาจากศูนย์มันก็ ใครซื้อตัวสองล้าน <laughs> ถึงจะได้พวงมาลัยแบบนี้ไปอ่าถ้าตัว ล้านเจ็ดล้านแปดมันไม่มีนะครับมันมันจะไม่ให้ไม่ให้พวงแบบนี้มานะครับ ก็ซื้อตัวท็อปเท่านั้นเนาะถึงถึงจะได้เนาะ